มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เป็นสถาบันอุดมศึกษาสายอาชีพ เปิดสอนในระดับปริญญาตรีและปริญญาโท และมีรากฐานมาจากการหลอมรวมตัวกันของสถาบันการศึกษาสายอาชีพที่มีชื่อเสียงและประวัติยาวนาน สาม แห่ง และเมื่อวันอาทิตย์ที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ได้มีกิจกรรมเชิญพี่น้องศิษย์เก่าชาวสองล้อมหาเมฆ มาร่วมทำ วี ที อาร์ โปรโมตครบรอบ เจ็ดสิบสอง ปี และมีการบันทึกภาพเป็นจำนวนมาก
ขณะนี้วิทยาลัยเทคนิคกรุงเทพเราเองก็เปิดมาถึง เจ็ดสิบสอง ปีแล้วในปีนี้ ซึ่งปีนี้นับว่าเป็นเรื่องที่ดีศิษย์เก่าเทคนิคกรุงเทพแผนกต่างๆ สาขาต่างๆ มาหลอมรวมใจที่จะรวมเทคนิคกรุงเทพให้เป็นหนึ่งวาระ เจ็ดสิบสอง ปีเทคนิคกรุงเทพ
คืออย่างนี้นะพี่จะเกริ่นก่อนเลยว่า งานที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็น โครงการคือความคิดของท่านอธิการบดี คนคนนี้เลยคือท่านอธิการบดี รองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ พิชัยจันมณี ท่านเป็นคนคิดเลยว่าเอ้ย เราจะมีงานครบรอบเจ็ดสิบสองปีในปีนี้เป็นงานที่ยิ่งใหญ่โดยเฉพาะยิ่งตรงกับงานเจ็ดสิบสองปีในหลวงของเราพอดีแกเป็นคนคิดว่าเฮ้ยพวกเราอะทำให้มันยิ่งใหญ่ไปเลยงานนี้เพื่อที่ว่าเฉลิมฉลองในงานครบรอบ ก็ได้มอบหมายให้กับท่านรองอธิการบดีคือรองผู้ช่วยศาสตราจารย์ ศักดิ์ชัย ศักดิ์ชัยคล้ายแดงอ่ารองอธิการบดีหรือหรือคนเรียกว่ารองออสท่านรองออสเนี่ย ก็เป็นคนจัดการทั้งหมดก็ได้เชิญศิษย์เก่า ประธานแผนกศิษย์เก่าแต่ละแผนกแผนกแผนกหรือศิษย์เก่าร่วมมาระดมคุยกัน ว่าเฮ้ยเริ่มตั้งแต่เมื่อปีที่แล้ว กรกฎาคมปีที่แล้วเลยประชุมครั้งที่หนึ่ง เริ่มว่าเฮ้ยเราจะทำไงดีครับว่าเราจะให้เกิดงานเจ็ดสิบสองปีโดยเฉพาะ งานเนี้ยมันประชุมกันมาทุกเดือนทุกเดือนสิบสิบกว่าเดือนละเกือบปีละว่าจะเราจะต้องทำยังไงกันให้มันเกิดขึ้นได้ให้มันยิ่งใหญ่สมกับเจ็ดสิบสองปีงานนี้ ไอ้ตรงเนี้ยนะคือ พอเราได้ประชุมกันแล้วเนี่ย หลายหลายคนหลายหลายแผนกที่มารวมหัวกัน ก็มาคิดกันว่าเฮ้ยเรารับหนึ่งแล้วนะรวมกันได้แล้วนะรวมใจเป็นหนึ่งเดียวแล้วนะ แล้วงานนี้ยิ่งใหญ่ทุกแผนกทุกคนรวมกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยในสนามเนี่ย คนจะเต็มไปหมดเลยประมาณ ห้าพัน คน นี่คือนับหนึ่งแล้วเราก็จะบอกว่าเออในอนาคตเรามีเจ็ดสิบสองปีแล้วมันก็ต้องมีเจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้าไปเรื่อยๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือหนึ่ง เราอยากให้น้องๆปัจจุบันเนี่ยที่อยู่กันเนี่ยเข้ามาสานต่อด้วยอ่าตอนนี้เริ่มเข้ามากันเยอะละเหมือนพวกเราเนี่ยแหละใช่ไหมพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยพอสานต่อ พวกพี่ก็อาจจะต้องเป็นดันช่วยดันไปก่อนช่วงแรกๆจนกว่าจะ เรารุ่นใหม่ๆก็ขึ้นมาได้ มีแน่นอนเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ต่อไปเรื่อยๆครับ มีแน่นอนครับ
ท้ายที่สุดนี้ รายได้ทั้งหมดหลังหักค่าใช้จ่าย จะมอบเป็นทุนการศึกษาให้นักศึกษาปัจจุบัน และสร้างหอประวัติศาสตร์วิทยาลัย มีการจัดนิทรรศการวิถีแห่งวิทยาลัยเทคนิคกรุงเทพ จากอดีตถึงปัจจุบัน